เพราะอะไรครับ เพราะวันนี้ครับผู้คนทั้งหลายที่ตัดสินใจเข้ามาร่วมธุรกิจ ไม่ว่าเขาจะลงทุนด้วยเงินหลักพันหรือหลักหมื่นก็แล้วแต่นั่นคือเงินที่เขาหามาได้ด้วยความยากลำบากและทุกคนทุ่มเททั้งชีวิตบางคนลาออกจากงานบางคนยอมที่จะไม่ทำงานทุ่มเทเพื่อจะสร้างอนาคตเพื่อสร้างให้กับครอบครัวให้กับลูกกับหลานเขา แต่ถ้าผมในฐานะที่เป็นเจ้าของผมมีธุรกิจอื่นๆด้วยสัก10ตัวสมมติว่าผมไม่ได้โฟกัสธุรกิจนี้ 100% ผมยังต้องไปทำธุรกิจอื่นจริงไหมครับนะผมโฟกัส10ตัวผมโฟกัสอย่างละ 10% ถ้าธุรกิจนี้มันเจ๊ง อีก9ตัวผมยังอยู่ผมอยู่ได้ไหม อยู่ได้แต่สมาชิกทั้งหลายนะครับที่เขาฝากอนาคตทั้งหมดกับธุรกิจนี้เนี่ยเขาจะใครจะรับผิดชอบครับ ไม่มี จริงไหมครับแต่ผมอยู่ได้เพราะผมมีเงินทุนผมไปลงทุนอย่างอื่นได้แต่คนอื่นๆสมาชิกที่ทุ่มเททุกสิ่งอย่างแล้วเนี่ยมันไม่มีเงินทุน เพราะฉะนั้นครับผมบอกว่าคนเป็นเจ้าของธุรกิจเครือข่ายต้องมีจิตสำนึกและมีความรับผิดชอบมากกว่าที่อื่นเพราะถ้าเป็นธุรกิจอื่นคุณเปิดร้านขายของขายก๋วยเตี๋ยวคุณเจ๊งคุณเจ๊งคนเดียว แต่ถ้าธุรกิจนี้คุณเจ๊งทุกคนหายนะตามคุณไปทั้งหมดเลยมันต้องมีความรับผิดชอบมากกว่าครับ ตอนผมจึงไม่ทำธุรกิจอื่นเลย ขนาดโฟกัส 100% เรายังไม่สามารถการันตีผลลัพธ์ 100% เลย และถ้าโฟกัส 10% คุณว่าสมาชิกของบริษัทเรานั้นน่าสงสารนะ น่าสงสาร เขาเป็นเหยื่อ นะครับ